สวัสดีครับ ใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัว เราอยู่ในช่วงคำทำนายกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าภาพรวมของทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ภาพรวมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงาน การเงิน ความรัก และโชคลาภ เป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มจากการงานของชาวราศีกันย์ก่อนนะ ชาวราศีกันย์นะครับ ทรงๆ เครียดๆ ตึงๆ เนาะ เดือนนี้มันเครียดมาสักพักนึงแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วจนมาถึงเดือนนี้เนาะ มันผ่านไปได้แหละ เพียงแต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจ บางอย่างมันก็แบบทรงๆ ตึงๆ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้อดทนนิดนึง บางอย่างเนี่ยไพ่แนะนำมานะว่าคุณคิดไปเองหรือเปล่า คุณระแวงไปเองหรือเปล่า มันยังไม่เกิด แต่ว่าคุณเนี่ยว้าวุ่นไปแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าช่วงนี้ทำใจร่มๆเรื่องงานเข้าไว้เนาะ มีอะไรเครียด มีอะไรกังวลใจ ปรึกษาคนรอบตัว เขาจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมองเห็นอีกด้านหนึ่ง ทำให้คุณเนี่ยเครียดน้อยลงนะครับ ไปในเรื่องของการงานแล้วก็ต่อด้วยการเงินนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์นะ ชาวราศีกันย์ในขณะที่การงานค่อนข้างเครียดใช่ป่ะ การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะให้รางวัลตัวเองไปบ้าง อยากได้นู่นบ้าง อยากได้นี่บ้างนะ อาจจะมีเงินก้อนเข้ามา คุณก็อยากจะให้รางวัลตัวเองใดๆ อ่ะ ไม่เป็นไร เดือนนี้คุณเริ่มมองเห็นความหนทางของความมั่นคงต่างๆนานาเนาะ คุณก็เริ่มจะสนใจ เอ๊ะ เห็นได้ข่าวว่าปีนี้ทองกำลังจะขึ้นราคาหรือเปล่า ไปซื้อนิดนึงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีครับผม เป็นโอกาสที่เหมาะในการเริ่มการลงทุนสำหรับชาวราศีกันย์เนาะ เพราะในอนาคตเนี่ยสิ่งที่คุณลงทุนในเดือนนี้มันส่งผลดีแน่นอน แต่คุณก็ไม่ใช่หลับหูหลับตาลงทุนนะ ก็เช็คดูดีๆก่อนว่าสิ่งที่คุณลงทุนอยู่เนี่ยมันจะส่งผลดีไหม ศึกษาให้มั่นคง ศึกษาให้แน่ชัดก่อน แต่ว่าจากพื้นดวงเนี่ยไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะกังวลได้แต่อย่ากังวลไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป เพราะมันจะส่งผลดีกับคุณแน่ ปีนี้นะสำหรับชาวราศีกันย์นะ การงานการเงินเด่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรทำเลย ศึกษาให้ชัดเจน ศึกษาให้ให้ดีก่อน แล้วถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย ปีนี้เป็นปีของคุณมากๆนะ อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะชาวราศีกันย์นะครับ ต่อไปนะครับ การงานการเงิน ต่อไปก็ความรักเนาะ ความรักของชาวราศีกันย์กันบ้าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องความรักชาวราศีกันย์ต้องระวังนะนะครับ เพราะว่า ราหูราหูมันเล็งอยู่เนาะ อ่ะ เรื่องของความรักกันบ้างสำหรับคนที่โสดนะ เนื้อหอมมากๆเลยนะชาวราศีกันเนี่ยคนโสดเนี่ยมีแต่คนมารุมจีบเข้ามาจีบสักพักหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนเนี้ยค่อนข้างแบบ สับรางไม่ทันเลยนะเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยคุณเลือกได้เลยมีคนที่คุณถูกใจแน่แต่จากพื้นดวงของชาวราศีกันปีนี้เนาะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิอ่ะหมายความว่าอะไรอาจจะเป็นคนที่ เพิ่งผ่านความสัมพันธ์มาอ่าอาจจะเป็นพ่อมงพ่อม่ายแม่ม่ายใดๆหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลออกไปนะแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะก็สแกนดีๆไม่ได้ขึ้นว่าคุณแบบคุณจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ผ่านเอ่อสิ่งเหล่านั้นมาเท่านั้นเองนะเดือนนี้จะมีคนมาลุมตอมคุณเนี่ยเหมือนคุณเป็นดอกไม้เลยแหละนะแล้วคุณก็อาจจะได้คนที่ถูกใจติดไม้ติดมือไปด้วยแต่สำหรับคนมีคู่นะชาวราศีกัน ระวังนิดหนึ่งคุณอาจจะมีฝั่งนู้นเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสทำบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้นะใจเย็นๆใจร่มๆเนาะอย่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้เหตุผลคุยกันเนี่ยจะค่อนข้างดีนะเดือนนี้มันตึงๆไม่ต้องห่วงเดือนหน้าเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายเองนะก่อนหน้านี้มันก็โอเคนี่มันแค่เดือนเดียวเองนะเดือนนี้เดือนเดียวเองเพราะฉะนั้นก็อดทนนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกันนะ ต่อไปนะครับโชคลาภกันบ้างนะสำหรับชาวราศีกันประจำเดือนกุมภาพันธ์ โชคลาภนะครับก่อนหน้านี้ อาจจะยังไม่ค่อยเด่นเลือกเลขนู่นเลือกนี่เลขนี้มันก็อาจจะยังมีตีกันในหัวบ้าง เดือนเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะแบบอันนี้แหละเลือกอันนี้แหละชัดเจนเลยนะจะค่อนข้างชัดเจนมากคุณอาจจะมีโอกาสได้สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นอาจจะมาเข้าในฝันบ้างหรือว่าแต่คุณต้องเปิดใจด้วยนะอาจจะเข้ามาในทางฝันบ้างหรือว่าถ้าไปดูดวงอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะชี้ให้คุณเนี่ยได้ไปถูกทางมากขึ้นเดือนนี้ถือว่าเหมาะกับการเสี่ยงโชคเนาะเพราะว่าขึ้นไพ่ Judgment มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อนข้างแบบชี้ให้อย่างชัดเจนเนาะแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยขึ้นอัศวินดาบมาอาจจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะครับผมนะเสริมโชคชะตาเสริมบุญกันไปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนที่คุณควรจะบูชาล่ะก็อาจจะเป็นวิญญาณนักรบนะอัศวงอัศวินใดๆที่คุณนับนับถือนะอาจจะนำโชคมาให้คุณอย่างมากเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะ สุดท้ายนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเนาะ ชาวราศีกันครับ เดือนนี้คุณก็อาจจะมีโอกาสเดินทางเยอะเป็นพิเศษเนาะโดยเฉพาะช่วงท้ายเดือนเนาะแล้วก็พยายามทำใจให้ร่มๆเข้าไว้นะมีอะไรเข้ามาเนี่ยแต่ว่าอาจจะทำอะไรคุณไม่ค่อยได้หรอกเดือนนี้คุณค่อนข้างแบบ พลังงานค่อนข้างโอเคเนาะนะแต่ว่าอาจจะมีใจร้อนนิดหน่อยก็พยายามใจร่มกันบ้างอาจจะมีคนทำให้คุณไม่ถูกใจนิดหน่อยก็ ใจร่มๆกันเนาะแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยราศีกันเดือนนี้โชคชะตาค่อนข้างเปิดก็ยิ้ม น้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถึงแม้ว่าคำทำนายเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบความสำเร็จเอานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง สามเศียร Official กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ